สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถบดเจ็ดล้อยางนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถบดของยี่ห้อ HITACHI นะครับลูกค้าเป็นรุ่น RT สองร้อย ดับเบิลยู นะครับนี่มาใหม่หล่อๆสวยๆเป็นรถบดเจ็ดล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่เลยนะสภาพเนี่ยมาค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ตามสไตล์ของรถบดเจ็ดล้อนะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมียางทั้งหมดสามเส้นนะครับลูกค้านี่หนึ่ง สอง สามยางสามเส้นแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับรวมกันเป็นเจ็ดเส้นนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะมาใหม่หล่อๆนะครับให้ดูถังนิดนึงนะครับนี่สภาพถังก็มาสวยนะตัวนี้นะครับไม่ได้มีผุไม่ได้มีทะลุนะครับตัวนี้นะครับอ่า HITACHI RT สองร้อย ดับเบิลยู นะครับด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับยางยังมาสภาพดีอยู่นะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ชุดหลังคานะครับมีมาให้พร้อมนะครับพร้อมลุยงานบ้านเราได้เลยนะจ๊ะนี่ HITACHI RT สองร้อย ดับเบิลยู นะฮะนี่นะครับยางด้านหลังก็สวยนะครับสภาพดีนะตัวนี้นะครับนี่นะครับอุปกรณ์มาครบสายยงสายยางมาครบหมดนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวพาลองขับ test นะครับมาสภาพหัวเก๋งสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าด้านลงด้านหลังสวยนะครับเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดามีสี่เกียร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับมานะครับ เดี๋ยวผมลองเริ่มตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะนะครับ เริ่มที่เกียร์หนึ่งนะครับมานะครับเกียร์หนึ่งถอยหลัง เดินหน้านะครับนะครับ เกียร์สองนะครับ อ่า ครับ เกียร์สามนะครับ เอ้ยไม่ใช่เกียร์สามขออภัยเกียร์สองเดินหน้านะครับ นี่นะครับ อ่า เกียร์สามเดินหน้านะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับอ่าเกียร์สามถอยหลังนะครับ โอ้นะครับ เอาเรื่องนะครับเกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่ถอยหลังนะครับ นี่นะครับ อ่าเกียร์สี่เดินหน้านะครับไป เออ นี่นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเกียร์เนี่ยนะฮะก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับลูกค้าครับแล้วก็เกียร์ก็แรงดีมากๆนะตะกี้ลากเกียร์สามเนี่ยก็ไปสบายๆลากเกียร์สี่ก็ไปสบายๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ชุดพวงมาลัยก็ใช้งานได้นิ่มดีปกตินะครับตัวนี้นะครับเบรกเบิกก็เหยียบทีเดียวอยู่เลยตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้านี่เปิดให้ดูนะครับ อ่าเป็นหกสูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ Hino นะครับ ดับเบิลยู ศูนย์ หก อี นั่นเองตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ สภาพเครื่องทั้งสองฝั่งนะครับก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมรอบคันนะฮะสภาพเครื่องภายในแล้วก็เป็นการลอง test นะฮะพวกเกียร์ระบบเบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว อาร์ ที สองร้อย ดับเบิลยู คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถบดเจ็ดล้อยางนะครับ HITACHI อาร์ ที สองร้อย ดับเบิลยู คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะพวกปั๊มนะฮะเกียร์นะฮะตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีระบบครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยเจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะก็ได้รุ่นใหม่แบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ